ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจาสพังรังสังเยปิวิสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาถาวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธโมทโรจเนสังโกปฏิทิโตไมหังเลสภักุนากรโรหาทะเยเมอนุรุตโธสาลิกุโตจัทขิีเนโกธันโยปฏิภาคขสมิโมคารานจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอสงนันทราหุลากัสโปจะมหานาโมภาสุงวมโสตะเก เกสะโตปติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโซพิโตมณิปุงขโวกุมาลกสโปเทโรเมเหสีจิตวัทโกโซเมหังวัฒนีนิจังติทาสิกุนากรโรอุนโนครีมาโรจจอุปาลีนัทศีวลีเทลาปัญจเมชาตานลเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทรามิชิตาชินาสาวกาเอเตเอตาสีติมหาเทลาชิตะวันโตชินโนราชาลันตาสีละเตเชนะอังคามงเีสุสันติตา นาตนางกรุโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกังทัชชังคปัจจโตอาสิวาเมคุริมาลกังขันธโมรับฤิตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะท่านังอาสิเสสาปากาลสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสตปะกาละลังกตาวตปิตาที่สัญชาตาภยรัชวัตถวาอาเสสาวนยังยันตุอนันตชินาเตหสาวัสโตเมสกิเจนะสัถาสุทัพปัญเชลชินาปัญชลามะชัมิว่าลันตังมีทะเลสหเปรตุมังสะเพเตมหาปริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาวินาชิตุปโตธรรมานุภาวินาชิตาลิสังโคสังคานุภาวินาชิตันตราโย ο, สัทธรรมนุภาวะปริโตจารามิชินะปัญเชลติพาหุงสหสสมาพินิมิตาสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโคระเสนมารังอานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลาณี มาราติเลกามาพิยุจิตสัพพระรติงโครัมปนาละวกรมะรรมถัทยักยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขชาวรังอติมัตตภูตังทาวาคีจัก,กวัสณีวสุธารุนันตังเมตตามู้เสกวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิ ปุกิตขับขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังกุลิมารวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิกตวานากาตธรมุทลังอีวะอีวะคับพินิยาจินจายทุตทวจนังชนะกายมัะเชสันเตนโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมะนงังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตเชยมังคลาณินันโทปน,นันทภูุชคังวิพุทังมิหิตทิมปุตเตนาเทระพุชเคนัตมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตเชยมังคลาณิ สุขาหะติทิปุชเคนาสุธาธาหัตถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิตริภกาพิทานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวะตุเตชยมังครลานิเอตาปิภูธเชยมังคราอัตคาถาโยวจัโนทินาทิเนสรรเตมตันทีหิตวานเเกวิวิธานิจุปัตถวาณิโมกขังสุขังอภิขเมยยะนโรสปัญ,ญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสาวพระปานินางปูเรตวาปารมีสัวพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามมเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกศีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนักขตตังสุมังขลัง สุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโุหุโตจะสุยิทังปรัมมัจาริสุปัทกีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทกีนังปัทขีนังมโนกรรมมังปานิทิเตปัทกีนาปัทกีนานิกตะวานะละพันตเตปัทกีเนภาวตุสัพผะมังขลังหลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีผะวันตุเตภะวตุสัพผะมังลังหลักขันตุสัพพะเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตถี พระวันตุเตภระวัตุสัพพระมังคะลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพระสังขานุภาเวนะสัตตาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารสษาวินีวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลสัตหิงสตัตหิงตหิงตาธรมะทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสถิงากาโลนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจะมัตชานวากาจะพิกโวสารามิกาทานะปตีอุปสาอุปสาสก,กาคามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปินะจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตา อัธโวโปปาติกานิยานนิกาธรมมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุกษะกาโลนตุสันสังขยังทาตุจิลังสตังธรมโมธรมมัท่าลาจะปุขลาสังโคโหอตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปานุเนยามะธรรมเมอะระอะริยัปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสะเนสัมมาทารังประเวชันโต กาเลเทโวปวัตสตุวุธิภาวะวุธิภาวะยะสัตานังสาม,มิธทางเนตุมเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังลักขันตุสัพพธาทุกขังปัตตาจะนิดทุกขาพยับปตาจนิจ พยาโสกับปัตตาจะนิสโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวาวตะจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญะสัมปัติทางสัเพเทวะมนุษมุนโนทัตตุสัพพะสัมปันสัมปัติสิทธิยาทานาังทัทันตุสัททายะ สีลังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปัจเจกานณจจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันตุพันธามิสัพพโสโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวะนะโสถีโหตุนิรันตลงังโหตุสัพพังสุมาขลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวะเนะโสถีโหตุนิรันตลงังโหตุสัพพังสุมางคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวะานะโสถีโหตุนิรันตลงัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตนะไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแข,ขาพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียยไวหวยครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งฟวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ระปการเทิน